รักรักคิดถึงห่วงใย I love you นั้นนั้นนะจ๊ะ แล้วกับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมจากตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ช่วยกันจับหน่อยนะครับจับฉลากเลือกร้านค้า ดูซิร้านไหนเป็นผู้โชคดี
ดีหนึ่ง
ได้ไปแล้วครับเป็นร้าน จี หนึ่ง นะครับวันนี้หยุดนะครับร้านราชาปลาหมึกย่าง
หยุด นะครับ
หยุดแล้วก็จะจับใหม่นะเราจับกันใหม่อ่ะให้นี่ครับหนูน้อยช่วยกันจับ โปร่งใสแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่มีการล็อกกัน
ดี
ดี
หนึ่ง
ดี หนึ่ง ดีหนึ่ง ย้ายไปแล้วเป็นร้าน
เดี๋ยวนะ
มะพร้าวเก่า
ดีดีดี ดีหนึ่งร้านมะพร้าวปั่นครับ
ร้านมะพร้าวปั่นโอ้โหได้แล้วนะครับ
ดีหนึ่งครับดีหนึ่งครับ
เราจับกัน ดีหนึ่งนะครับเป็นร้านมะพร้าวปั่นครับผมวันนี้ผู้โชคดีนะได้กับร้านดีหนึ่งมะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่น ห้าร้อยลิตร
เราจะแจกกันในวันพรุ่งนี้นะสำหรับลูกค้านะคุณลูกค้าพรุ่งนี้ รับฟรีนะครับรับฟรี น้ำมะพร้าวปั่น คุณเตี้ย บ้านแพ้วมะพร้าวน้ำหอม ผู้โชคดีนะครับ ล็อกดีหนึ่ง เป็นผู้โชคดี พรุ่งนี้นะครับแจกน้ำมะพร้าวน้ำหอม แจกเป็นแก้วนะไม่ได้แจกเป็นลูกนะครับแจกเป็นแก้ว ท่านใดต้องปั่นหรือไม่ปั่น กิจกรรมกิจกรรมดีๆจากตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่โดยเสี่ยแมนนิวัฒน์เทียนปั่นและคุณพร มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอด ฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกันบอกต่อลอยกระทงนะร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะประกวด หนูน้อยนพมาศ ชิงเงินรางวัล ห้าพัน บาท รางวัลที่หนึ่งพร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัล รางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า และรางวัลชมเชย พร้อมทั้งดาราตลก พบ พบกับตลกคณะช้างสั่งเชิญยิ้มทั้งคณะ พร้อมทั้งประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดสาวประเภทสองและยังพบดาราจากช่องเจ็ดสีอีกมากมายหลายท่านนำทีมโดยผู้กำกับ จากช่องเจ็ดสี พบกันแน่นอนที่ตลาดนัดติดถนนบางเมืองแฟมิลี่นั้นๆนะจ๊ะ